สวัสดีจ้าสวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง บ่าวแอร์ลงน้ำไปแล้วจ้ะ บ่ได้เอากล้องไปนำ บ่อัน เมื่อคืนบ่าวแอร์ไปปักเบ็ดมาจ้ะเบ็ดปลากด นึ่งข้าวจ้ะ ใกล้สิสุกแล้วล่ะ นี่จ้ะ กับข้าวเช้ามื้อนี้ มีปลากด ปลากดเหลืองจ้ะนี่ เพิ่นเอิ้นกดเหลือง บ่าวแอร์ได้ สิบแปดโตเมื่อคืนแม่น้องไผนับเบิ่งแต่ว่าสิเอาออกมาเฮ็ดกับข้าว แค่นี้ล่ะจ้ะ เฮ็ดพอเฮากินหมดนี่เนาะ กุ้งสองโตใหญ่ๆจ้ะนี่ กุ้งใหญ่เด้อพี่น้อง <laughs> กุ้งใหญ่สองโตว่าสิย่างจ้ะ ย่างหรือสิต้ม ต้มยำให้บ่าวแอร์สดบ่หรือจั่งใดพี่น้อง เดี๋ยว แม่น้องไผเบิ่งก่อน อันนี้สิหมกหม้อใส่ผักกะแยงจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องไผไปเก็บผักก่อน ก่อนสิไปหาเก็บผักใส่ข้าวไว้ก่อนจ้ะ กลับมาหม้อสิไหม้ คันบ่ใส่อะ หาอันไม้ขอนด้ามบ่พอจ้ะใส่อยู่ผู้เดียว แต่ว่าก็เสีย หาย จักไปทางใด หวดนี่ก็เริ่มพังแล้วจ้ะ สิได้อัน ซื้อ บ่ได้ซื้อใหม่ดอกแม่น้องไผแขวนไว้อยู่นี่มีอยู่ หลายอันอยู่จ้ะซื้อมาไว้ สิได้เอาเมียบ้านนำ สารคาม เตรียมตัวกลับบ้านแล้วจ้ะ กำลัง รวบรวมปลาพี่น้อง บ่าวแอร์ได้ขึ้นมามือเล็กมือน้อยก็เก็บไว้จ้ะ ไปไปบ้าน หลงหลงลืมลืมแล้วจ้ะ ใส่อยู่กะ จักไปหลงว่างใส่ มื้อนี้นึ่งข้าวหลายจ้ะ เต็มกองเลย กองข้าวประตู บ่ได้เอาเมียให้นำดอกเด้อ เอาไว้ใส่พี่ละ เข้าสวนจ้ะ สวนผักก็อยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ นี่มองเฮ็ดอันปวกแม่น้องไผ่เกิด มันคือบ่เกิดอีกบ่ เกิดเที่ยเดียวเศร้าเลย นี่ต้นมะขามหวานจ้ะ เป็นหน่วยอยู่ ก็สิประมาณหลังปีใหม่พุ่นล่ะจั่งสิสุก นี่ก็แม่นจ้ะต้นนี้บ่ค่อยเป็นหน่วยนี่ แต่ว่าต้นนี้แซ่บ พันธุ์สีทอง ผักกะแยงจ้ะ เก็บผักกะแยงกัน โอ้ เสียมหน่อยแม่น้องไผ่ไปทางไหนเนาะ ผักกะแยงกัน เด็ดเอาจ้ะ ไปใส่หมกหม้อปลาขด เอิ้นหมกหม้อเอิ้นอูก็ได้จ้ะ อูปลา ใส่ผักกะแยงหอมๆ ส่ำนี้ก็พอแล้ว ใส่หลายมันสิหืน เก็บผักหอมจักหน่อยกันจ้ะ ผักหอมนี่ก็บ่เหลือหลายดอกจ้ะ แม่น้องไผ่เอามาอั่นจากหลังบ้าน ขอนำป้ามาปลูกจ้ะ คันมันหมดก็สิไปขอป้าอีกคือเก่า นี่บันบักฮุ่งกำลังเริ่มใหญ่จ้ะ พันธุ์ที่แม่น้องไผ่สั่งมา พันธุ์อิหยังเนี่ย บักพริกกำลังเป็นหน่วยดกคัก บักพริกนี่หาโลกเอาแถวนี้จะมาปลูก ไปเก็บตะไคร้จ้ะ ไปเอาพูนดีกว่า แม่น้องไผ่ปลูกนำข้างทาง ปลูกไว้อยู่ไว้กินจ้ะ ว่าสิขยายอีกอยู่ เนี่ยแถวนี้ว่าง เอาก้อนนี้ล่ะ เป็นตาเอาง่ายแหน่ซั้นเดะ หัวใหญ่ๆสดๆพี่น้อง อ่ะพอละ บักฟักจ้ะ ฟักหอม นี่แม่น้องไผ่มาอั่น ตัดต้นบักนาวออก มันเป็นพุ่มใหญ่โพดแล้วมันล้ม หน่วยก็เต็มอยู่จ้ะ เก็บไว้ตะกร้าใหญ่หนึ่ง ไว้ไปบ้าน หน่วยนี้มันสิเป็นจั่งใดแล้วเนี่ยพี่น้อง เอาไว้เก็บเมียบ้านเนาะ หลายหน่วยอยู่จ้ะ หน่วยหนึ่ง อยู่ในภูมินี่ก็หลายอยู่จ้ะ กำลังเป็นหน่วยน้อยก็หลาย กำลังปงยอดออกไป ไปพี่น้อง ยังอยู่จ้ะ เอา วางไว้ ข้างบนอยู่ลืม ล้างเกลือจักหน่อยจ้ะ เศร้าออกค่อยเมือกมันออก เอาใส่ออกน้ำจ้ะนี่เพราะว่า เมื่อคืนนี้แม่น้องไผ่ คั่วเอาใส่ออกแต่ว่าก็บ่เกลี้ยงปานใด เอาล้างกุ้งไปพร้อม มันสิได้สะอาด กุ้งนี่ก็สิ โอ้ใส่นำกันเลยจ้ะ นี่เมือกมันก็สิลอยขึ้นจ้ะเพราะว่ามันมีอัน เป็นเมือกเมือกเนาะพี่น้อง แม่น้องไผ่หั่นเครื่องลงไปแล้วจ้ะ มีตะไคร้ หัวหอม พริกแห้งจ้ะตำ เอาละเอียดจักหน่อยจ้ะ ปลาเขาลง เครื่องลงจ้ะบัดนี้ เอารสชาติจัดจ้านจักหน่อย น้ำปลาแดกจ้ะ ปลาแดกก็สิข้นจักหน่อย เพราะว่า แม่น้องไผ่ซื้ออั่น ห้ำ ที่เพิ่นปรุงนั่นล่ะมาใส่ ชูรสจ้ะ น้ำปลา จะเอาเลยจ้ะ ลูกโดดลงจ้ะบัดนี้ ผักกะแยงเฮาสิบ่ทันใส่ เดี๋ยวเอาไว้ใส่ตอน ปลาสุกแล้วจ้ะ เติมน้ำล้างครกลงไป อ่ะ ปิดฝาหม้อไว้เลยจ้ะบัดนี้ บ่ต้องคน เหมียวลงแล้ว มองให้อาหารเพิ่นเด้นี่พี่น้องคันหิวเพิ่นสิมานั่งห้องอยู่นี่ เอาลงก่อน เสียงหม้อฟดโบ๊ะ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 แล้วจ้ะ อืม ยังบ่สุกจ้ะปิดไว้ก่อน เปิดรอบสองจ้ะบัดนี้ โอ้ ผักกะแยงเฮาลงจ้ะบัดนี้ เอาลงแบบบ่ต้อง เด็ดเลย โอ้หอมผักกะแยงแล้วจ้ะบัดนี้ คุณ อืม สุกแล้วจ้ะ น้องเหมียวได้กินก็มาแล้ว นะ ปรุงไว้รอบ่าวแอมาจ้ะบัดนี้ ย่างกุ้งจ้ะบัดนี้ ย่างกุ้งสองโต ผู้ละโตกับบ่าวแอพอดี กุ้งหอมหอมจ้ะ ย่างข้างใส่ก่อน เอาสุกๆ กุ้งคือสิสุกแล้วจ้ะนี่ โอ้ หัวมันสิหลุดพี่น้อง ยึบ อืม ใส่จานจ้ะ กับข้าวเฮาแล้วแล้วจ้ะ ปูหม้อปลากด กับข้าวเช้ามื้อนี้จ้ะ ปูปลากด ส้มปลาน้อยจ้ะ ส้มปลาน้อยผู้ซอยน้องเพิ่นเฮ็ดให้จ้ะ ทางนี้กุ้ง ย่างกุ้งจ้ะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม สำเร็จจ้ะมื้อนี้ เสียงรถบ่าวแอมาแล้วจ้ะ กับข้าวแล้วท่าพอดี
ใส่เสื้อสีงามแต่เนาะมื้อนี้แม่น้องไผ่ สวัสดีครับบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงครับ มื้อนี้หมานพี่น้อง
มันหยังล่ะ <laughs> น้องเบิ่งกันนะ
หมาป่าใหญ่แล้ว
กับข้าวก็แล้วแล้วล่ะ
โอ้ยอดกดก่อนแล้ว
โอ้พี่น้องเดี๋ยวแม่น้องไผสิเอาออกให้เบิ่ง บ่าวแอหยอดน้ำกรดก่อนจ้ะ บ่ทันกินข้าว หางแดงพี่น้องหมานจ้ะ บ่ได้เอากล้องลงไปถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ถืกหยังบ่แม่น้องไผก็บ่ได้ถาม ถืกเป็ดหรือถืกจันบ่ เอ้าหมานแล้ว
พี่น้องกินส้มปลาจอมกันหรือส้มปลาน้อยเนาะครับเนาะ โอ้กุ้งแม่น้องไผ่กับปิ้งครับแต่ว่าไข่เสียเบิดพี่น้อง เพราะว่ากุ้งไข่ได้ไข่เสียเบิด ว่าจะไปฝากลูกสาวฉันแม่เพิ่นเรา เอามากินแล้วพี่น้องอืม อืม
แมวก็กินแล้วแต่แมว จ้ะ
หญ้ายังมีชีวิตอยู่เนี่ยลาบเด้นี่พี่น้องหญ้า
ลาบเหนียวจ้ะ
โอ้ส้มปลาแน่นอนส้มปลาน้อย ปลาลุงค่ำดอกพี่น้องบ่าวแอบ่มีตุ่มใส่ อืม
มันก็น่ะหมกหม้อ อูหม้อ ฮะมาเป็นโตเลย
ว่า ลงมือเลยพี่น้อง อืม หอมเป็นใบผักขะแยงให้พี่น้อง
ใส่ผักกะแยง
อีกสูตรย่นแล้ว หอมใบผักขะแยงปันนี้ มื้อนี้ก็แดดแจ่มแจ่มนี่น้องมื้อนี้ แต่ยามมื้อแลงมา
ค่ำมาแลงมาฝนตกพี่น้อง
ยามคนสิกรีดยางพี่น้องเข้าสวนเนี่ย ตก คืนนี้ก็เมื่อวานก็ตกบ่ายสามมาพี่น้อง บ่าวแอได้กรีดสี่ทุ่ม พี่น้องสามทุ่มครึ่งนี่ล่ะแล้วก็สี่ทุ่มกว่าๆครับ
อืม แซ่บ
โอ้
โดนๆได้กิน
บ่าวแอว่าจะไปฝากลูกสาวตัวหนึ่งฝากลูกชายตัวหนึ่งตัวไหนพี่น้อง
ลูกสาวก็สิว่ากินโลด พ่อสิว่า
อ่า อยู่พี่มันก็พอได้กินอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าไปต้อนไปฝากลูกก็สิบ่ดีใจอยู่บ่ซั้นเดะ คิดว่าเพิ่นก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เดะเนาะพี่น้องเนาะความคิดของพ่อของแม่ก็เลย <laughs> มีหยังก็อยากให้ลูกกินเดะแซ่บๆนัวๆ โอ้
ตอนแรกว่าสิเดินทางแต่วันที่สิบสองจ้ะ น้องแพร หยุดงานมารอ <laughs> ได้ลาแล้วก็เลยลาเลยติ ส้มปลาน้อยก็แซ่บจ้ะ
ได้ไปฝากพี่น้องอยู่พี่น้องอืม
ส้มปลาก็แม่น
พอได้มาลุงคำเราได้ช่วงนี้น้ำมันนองมาพี่น้องน้ำมันขุ่น ใส่ก็บ่ปานใด เดี๋ยวน้ำใสจักหน่อยพุ่นล่ะลุงคำ มื้อละสามสิบโลสี่สิบโลพุ่นล่ะพี่น้อง
ฮะ เนี่ย อืม หัวมันก็แซ่บ
อืม
แซ่บเด้อเนาะ
ก้างปลากดก็มีดูดจุบๆอยู่พี่น้องเอ้า ฝากต้อนพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนครับขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามบ่าวแอเนาะครับเนาะก็ให้ เดินทางทางใดก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยพี่น้องมีความสุข คลิปหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่ครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า